สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ก็มีพี่น้องนะครับ ชาวบ้านท่านได้นำ อ่ารูปหลวงตาเนาะมาให้หลวงตาท่านได้ดูนะครับ สาธุสาธุครับ พี่ชูให้ผมดูหน่อยครับสาธุครับ
สาธุผ้าสวยมากเลย
นี่นะครับ พี่น้องอ่าญาติธรรมทุกท่านนะครับสาธุครับผมพี่สาธุครับ
สวยสวย
ก็ พี่น้องนะครับ ไปได้ลูกมาเนาะ ล้างออกมามาให้หลวงตาท่านได้เคาะให้นะครับ
สวยนะ
สวยครับสวยเป็นมงคลนะครับ
ฝีมือดี
เป็นมงคล น้ำนะครับ พี่น้องอาญาธรรม สาธุสาธุครับ ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ เขตอำเภอกระบุรีนะ จังหวัดระนองอยู่นะครับ จังหวัดระนอง นะครับ พี่น้องญาติธรรมทุกท่าน นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าสิบเอ็ดนาฬิกานะครับอ่าสี่สิบนาทีนะครับ พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง วัด แล้วนะครับ
บ่ มีแต่หมอนที่หินมันขัดน่ะล่ะ เอาพลาสเตอร์แปะไว้แล้วก็เป็นเลย เขาเจ็บเมื่อคืนยางที่หินมันขัด เพราะงั้นยางหลายลงเนาะ
สาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ ครับผม สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ฮะ โอ้ครับผมครับผม <laughs> สาธุสาธุครับ ครับก็ตอนนี้นะครับ อ่าฝนหยุดตกแล้วนะครับ ฝนหยุดตกแล้ว อ่าในช่วงเที่ยงนี้ฝนหยุดนะครับ พี่น้องแต่ก็ อ่าคิดว่าคงจะตกลงมาอีกนะครับ ในช่วงบ่ายนี้นะครับ
ตรงนี้ก็ไปแค่ หาวงอยู่
ครับตอนนี้บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ เป็นอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ พี่น้องอาญาติธรรม ลมก็ไม่พัดนะครับ
ยา ยาก่อนข้างข้างอะไร บ้านค่ะ
จับน้ำถวายก่อนนะครับ สาธุสาธุครับ
สาธุครับ
สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ เดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับผม
ครับเดี๋ยวมีรถมารับด้านหลังนะครับ คือด้านหน้านี่แก ขี่มอไซค์นำไปก่อนไปกวาดทางให้เนี่ย
<laughs> ครับ ครับก็มีพี่น้องนะครับ ที่ท่านได้ข้ามจากฝั่งขวามาฝั่งซ้ายนะครับทีนี้หลวงตาท่านก็รอ ครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุเดี๋ยวด้านหลังมารับนะครับ หลวงตาฉันน้ำก่อนนะครับ จุดนี้สวยนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ
ออกแบบหวยเลย
เป็นหินนะครับเป็นหิน
ยังมีแง่เอาแม่ออก ได้อากาศบริสุทธิ์
ด้านล่างก็มีพี่น้องญาติธรรมนะครับที่ท่านมารออยู่ด้านล่างก็เยอะนะครับ
หน้าเขา
สาธุสาธุครับ
เขาหน้าทำให้มันเจ็บ
สาธุสาธุครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับ
ข้าวสารยกก็ขึ้นนะคะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับและกดติดตามไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับฝากพี่น้องนะครับได้เข้าไปรับชมทั้งสองช่องนะครับ ได้รับชมติดตามนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ